เคล็ดลับในการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้ดูโดดเด่นน่าจดจำสุดๆ ด้วยการสกรีนถุงขนาดใหญ่ลายเต็มพื้นที่แบบนี้เลย เมื่อนำชิ้นงานถุงพลาสติกใส่เข้าไปในจิก เครื่องก็จะทำการสกรีนสีลงบนถุงพลาสติกของเรา ปาดสีผ่านบล็อกสกรีน เราได้ติดตั้งระบบใหม่เสริมเข้ามา ที่จะช่วยให้ชิ้นงานของคุณ นิ่ง ลายไม่ทับซ้อน นั่นก็คือติดตั้งชุดแท่นระบบลมดูด ที่ทำพื้นที่การสกรีนได้ใหญ่ถึง สองร้อยเก้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เมื่อสกรีนเสร็จแล้วก็นำเข้าตู้อบลมร้อน อบหมึกสีให้แห้ง และพร้อมจัดเก็บได้ทันที เป็นงานถุงที่สวยงามเลย ลายคมชัดสุดๆ สนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ไลน์ แอท NIJIN PRO PAD